Morning morning เพื่อนๆตื่นยังโอ้ยตื่นขึ้นมาก็ ภาระและความรับผิดชอบนะคะ ไปดูตื่นขึ้นมา คนไหนที่ชอบ สร้างวินัยให้กับตัวเองก็คือความ เป็นระเบียบเรียบร้อยเราก็ต้อง ดูแลบ้านนะคะจัดสัดส่วนนะคะ มาเลยอย่างอันนี้ครัวครัวกำลังเตรียมทำกับข้าวอยู่แล้ววีวี ครัววีวีนะคะแต่ละซอกแต่ละลิ้นชัก มีการกักเก็บอันนี้ก็เป็น ตู้อบตู้อบตู้อบ โอ้ยเสียงนกเสียงกาเช้าเช้าสดชื่นเนาะ อย่าง จัดระเบียบเวลาเราใช้มันก็ง่ายใช่ไหมคะ หยิบหยิบอันนี้ ตู้กาแฟ นะคะ เอสเปรสโซ่ข้างบนแก้วน้ำชาแก้วกาแฟ ถ้า เราจัดระเบียบมันก็ง่ายในการหยิบ ใช่ไหมคะ สังเกตหูกาแฟไปทางเดียวกันนะคะ แล้วก็พวกที่เครื่องปรุง เครื่องปรุงนี้เราก็จะ ข้างบนนะ เครื่องปรุงไก่แล้วก็เราสังเกตหัน เราต้องหันป้ายชื่อมาข้างหน้านะคะวีวีจะจัด เวลานั้นข้างบนไก่ไก่เครื่องปรุงไก่ย่าง ชั้นที่สองมาก็เป็น พวกสลัดพวก อันนี้ก็คือพวกปลา เราต้องหันหน้าป้ายชื่อออกมานะคะหยิบเวลาเรา จะปรุงอาหารนี้ต้อง ซักซักหยิบ หยิบให้ถูกที่เวลา เอาเข้าไป มันก็ดูแลสวยงามสะอาดตาแล้วเวลาเราทำกับข้าวเสร็จมัน เราจะหยิบใช้มัน พอเห็นป้ายชื่อแล้วมันไม่ต้องไปหมุนไปหันใช่ไหมคะสามารถหยิบลงมา ปรุงอาหารได้เลยนะคะ เคล็ดลับ สำหรับวินัยในการเป็นระเบียบเรียบร้อยเราก็ต้องจัด ชอบวิวิชอบจัดบ้านจัดสวน ทุกมุมมองไปดู อย่าง ดูสิ เสียงนกเสียงกาตื่นเช้าขึ้นมาเสียงนกเสียงกา สดชื่นถ้ามองออกไปด้านนอกก็สดชื่น ภูเขาล้อมรอบ บ้านวีวีดูสิ ภูเขา ฝั่งทางนี้แถวหน้าโต๊ะอาหาร เวลานี้เป็น นะคะ แก้วไวน์ไวน์แดงไวน์ขาวแล้วจะแก้วน้ำเราก็ต้อง จัดเป็นชั้นๆแก้ว แก้วเบียร์แก้วอันนี้โถน้ำ เราต้อง จัดข้างล่างเป็นถ้วย เสิร์ฟไอศครีมหรือว่าเราทำ เดเซเดเซมันอาหาร ว่างนะคะเราต้องจัด ฝั่งทางนี้ก็คือ แก้วไวน์ ชอบ นะคะจัดออกแบบดีไซน์ด้วยวีวีนี่แหละ มันสะดวกสบายในการ ใช้นะคะเวลาเราจะหยิบใช้แล้วก็ กดปั๊บ ตู้ automatic เลยตู้ เราจะหยิบเอาแก้วไวน์แล้วก็กดตึ๊บตับตึ๊บตับ แก้วแชมเปญแก้วไวน์กดติเอามือใช้มือ นะแค่กดอย่างนี้ ก็เปิดออกมาได้ค่ะหยิบจิ๊บจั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 บออกมาเลย และมือ ระบบสัมผัส <laughs> เปิด แก้วไวน์ก็ระบบกดเข้าไปค่ะระบบสัมผัส เอาแก้วเปิดเอาแก้ว ไวน์แดงไวน์ขาวก็แล้วแต่ ปิดปิ๊บ มันง่ายมากนะคะ นี่คือความเป็นระเบียบเรียบร้อย นะคะของวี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 ชอบ ทำอันนี้คือในครัว พวกเครื่องปรุงพวกช่องไม่มีช่องว่างเลยบ้านวีวี มุมอันนี้เป็นพวก โชว์พวกน้ำมันพวก olive oil โชว์ขวด แล้วมีขวดสวยๆแล้วก็จัดทุกมุมทุกตอกทุกซอกทุกซอย จัดระเบียบบ้านให้กับตัวเองนะคะเป็นระเบียบเรียบร้อย เราเดินเข้ามาแล้วก็สบายใจ นะคะถ้าเราจัดระเบียบ ดีแล้วก็ รู้สึกว่าสบายใจ เดี๋ยวโชว์ไปทีละมุมละมุม อ๋อมุมทาง อันนี้ตู้นี้ตู้กล่องข้าวเคยโชว์ไปแล้ว ตู้อีสานวีวีตู้กล่องข้าวมีแต่กล่องข้าว ตู้จัดระเบียบจะกล่องเล็กกล่องใหญ่มีหมดตู้กล่อง ตู้กล่องข้าวของวีวี นะคะเอาไปทำดูแล้วมันจะ เราก็จะได้เห็นความสวยงาม ในบ้านนะคะว่า ถ้าเราเป็น ระเบียบเรียบร้อยนี้ ทุกวันหน้าที่ภาระและหน้าที่ แม่สีเรือนเอ่ย วีวีว่าแม่สีเรือนเอ่ย ทุกมุม ให้ดูบรรยากาศนอกบ้านโอ้ย ไปสูดอากาศก่อนเด้อไปสูดอากาศดู ดอกบานชื่นกำลังบานสะพรั่งแล้ว ดอกบานชื่นกำลังบาน ด้านหลังนั่นแหละตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต วิวีปลูกเยอะไงปลูกสารพัดปลูก ผสมผสานปลูกทุกอย่างที่กินได้ ต้องสวยทุกมุมพะนะใช่แล้ว